สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมาปลูกผักบุ้งผักสวนครัวใช้กันนะคะ พื้นที่น้อยๆข้างโรงรถค่ะ อย่าปล่อยให้เป็นที่ว่างนะคะ อันนี้ดาวปลูกผักบุ้งค่ะ หยอดเข้าไปในหลุมนะคะ อันนี้ดาวใช้วิธีการหยอดหลุมเอาเป็นเม็ดเม็ด2เม็ดนะคะ เป็นหลุมๆเมื่อวานนี้ตัดไปทานแล้วค่ะนี่ตรงนี้ตัดไปทานแล้วเมื่อวาน ก็ได้ทานนะคะนี่เลย กำลังงามค่ะกำลังทานผักบุ้งนะคะ เถิบมาดาวก็ ปลูกผักชีค่ะ ผักหอมชีใครบอกว่าปลูกยาก อันนี้ก็ปลูกขึ้นเลยนะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการอะไรเลย นำเมล็ดมาแล้วก็หยอดหลุมนะคะ 2-3 เม็ด ทำหลุมให้เขา 2-3 เม็ดแล้วก็ใช้ฟางคลุมค่ะ ก็จะรดน้ำชุ่มๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาชอบ น้ำชุ่มๆ เกิดดีนะคะนี่ หยอดเป็นหลุมๆค่ะ หลุมละเม็ด2เม็ด ก็ขึ้นกำลังงามกับเพื่อนๆ ที่ว่างๆนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นที่ว่าง เนี่ยค่ะ เป็นโรงรถข้างๆ ดาวก็เอาพืชผักสวนครัวมาปลูกค่ะเพื่อนๆ ไว้ได้ใช้ยามจำเป็นไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ มีผักอยู่ที่บ้านติดบ้านเลย ก็ได้ทานนะคะ เมล็ดไม่กี่บาทค่ะ ถุงละ 20-25 บาท แล้วก็นำมาปลูก ชวนเพื่อนๆปลูกกันนะคะ ลองปลูกทานดูนะคะ เพื่อนๆปลูกง่ายค่ะ ปุ๋ยก็ปุ๋ยคอกธรรมดานะคะโรยๆ ก็จะมีผักไว้ทาน ที่บ้านนะคะ ใช้ได้ทุกเมื่อไม่มีเน่าค่ะ ไม่ต้องไปเก็บหาวิธีการเก็บนานๆ ก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะงาม
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ